โดนตบ กลางเวทีแถลงข่าว วันนี้นะครับมีทนายชื่อดังคนหนึ่งนะไปแถลงข่าวนะ แล้วก็มี ผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาตบปากเขา อย่างรุนแรงต่อหน้าสื่อ ต่อหน้าประชาชนเป็นล้านๆคนเลยเพราะว่า คลิปนี้ก็ไวรัลไปแล้ว สิ่งที่น่าเสียใจเนี่ย ก็คือว่ามี บางคนบางกลุ่ม สะใจ สะใจ เห็นด้วย กับการที่ทนายคนนี้โดนตบผมไม่รู้จักทนายคนนี้เลยนะไม่รู้จักและไม่รู้จัก เรื่องนี้เลยเผื่อมีใครจะอธิบาย เหตุผลที่เขาโดนตบหรือคนเหตุผลที่คนนี้โมโหหรือทนายคนนี้เขาทำคดีอะไรบ้างนะผมก็อยากฟังนะผมเชื่อหลายคนก็อยากรู้นะ แต่ปัญหาที่ผมมีเนี่ยก็คือวันนี้สังคมไทยเนี่ย มันรุนแรง มันรุนแรง มันใช้อารมณ์ มันไม่มีลอจิกแล้วอะ ประเทศเราเนี่ยต้อง เข้าใจ ว่าเราไม่เห็นด้วยกันเนี่ยได้ เราไม่จำเป็นต้องคิดเหมือนกันหมด เราไม่เห็นด้วยกับเขาเราก็มีสองวิธี หาเหตุผลมาอธิบาย ให้เขาในสังคมฟัง ว่าเขาผิดหรือเขาถูกหรือเราไม่เห็นด้วยตรงไหน หรือง่ายๆมาก ก็ไม่ต้องดูเลยไม่ต้องฟังเขาเลย แต่การใช้ความรุนแรงเนี่ย มันไม่ช่วย ให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับสังคมเลย มีหลายคน ก็ติผมมาว่าผมมาที่ผมไปออกรายการโหนกระแสเมื่อวาน KoonTOM อย่างงู้นอย่างKoonTOMอย่างนี้ ผมยินดีครับรับความคิดเห็นของทุกคน ไม่ได้โมโหโทโสไม่ได้อะไรเลย นะเมื่อวานผมกับทนายเดชา ก็ไม่เห็นด้วยเหมือนกันไม่เห็นเหมือนกัน แต่สุดท้ายเราก็เป็น ลูกผู้ชาย ทั้งคู่ ก็คือให้เกียรติ ไม่เห็นด้วยไม่เห็นเหมือนกัน แล้วเราก็จับมือแล้วก็เดินออกไปจากห้องนั้นไม่ต้องใช้ความรุนแรงไม่ต้องอะไรเลย พี่น้องชาวไทยครับ เดี๋ยวผมบอกนะไอ้เรื่องโดน ชกโดนตบโดนตีความรุนแรงเนี่ยมันมากขึ้นในสังคมไทยตอนนี้ ถ้าผมฝากนะอย่าเห็นด้วยอย่าสะใจ นะอย่ากดไลค์ว่าคนนี้ทำถูกเขาทำผิดครับเขาทำผิด ความรุนแรงเนี่ยเป็นการกระทำของ คนที่ไม่มีการศึกษา เป็นการกระทำของคนที่ ไม่มีจรรยาบรรณให้กับพี่น้อง เพื่อนอยู่ในใบโลกอันนี้เลย งั้นขอร้องครับ เรามีสิทธิ์ ไม่เห็นเหมือนกันเรามีสิทธิ์ครับแต่เราไม่มีสิทธิ์เลยคุณจะเกลียดจะโกรธจะไม่ชอบ ที่จะไป ใช้ความรุนแรงกับใคร คุณต้องใช้สมองเพื่อสู้กับเขา คุณต้องใช้ความคิดเพื่อจะสู้กับเขา ใช้หมัดใช้มือใช้ชกเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้ งั้นฝากทุกคนนะครับที่ตามคลิปนี้นะหรือตามผมนะผม appreciate นะ ช่วยกรุณาแชร์ไปบอกทุกคนหน่อยว่าไม่เห็นด้วยกับความรุนแรง แล้วสำหรับคนที่เห็นด้วยแล้วกดไลค์กดหัวใจ สะใจว่าทนายคนนี้โดนสักทีนะ เราอาจจะไม่ชอบเขาเป็นสิทธิ์ของคุณเลย แต่เราไม่มีสิทธิ์ครับที่จะสนับสนุนความรุนแรง